เห็นแล้วกับ Pier 39 นะคะ เรากำลังจะ มาเดินแหละ อันนี้ก็จะมาเดินแบบ sightseeing เฉยๆนะ เดินเล่นกัน ชีวิตเขาไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เอา JJ Journey ที่
SAN FRAN Pier 39
กลัวความสูง เย้ เรามาถึงแล้ว เรามาถึงแล้วกับ
ปี
Pier 39 เห็นแล้วนี่ก็เจอ
อ๋อ
เห็นแล้วกับ Pier 39 นะคะ เรากำลังจะ มาเดินแหละ อันนี้ก็จะมาเดินแบบ sightseeing เฉยๆนะ ว้าว เฮ้ย นี่มันมาใหม่เหรอ
เขามีชิงช้าปีนี้
นี่เราเพิ่งเห็นนะ นี่เรามีชิงช้าสวรรค์
เออแล้วของผู้ขายเต็มเลย <laughs> ข้างหลัง
ไปไหน เดินไม่ทันแล้วมั้ง คือเย็นมาก เพราะมันอยู่ตรงติดหนาว โอ้ยหนาวอะ <laughs> หนาวแล้ว แต่อันนี้คือวันนี้ที่ตัดสินใจมาวันนี้เพราะว่าเป็นวันที่ไม่ได้ลอนผม แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ใส่ชุดที่หนาที่สุดที่จำเตรียมมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่จำได้มีประสบการณ์ว่าถ้ามา Pier 39 คือ อ่ะ เสื้อผ้าต้องหนาแน่นนิดนึง เพราะว่ามันลมมันเย็นมาก ชิงช้าสวรรค์จะขึ้นไหม
จะขึ้นมาละ
ไม่เอา
น่าจะใช้เวลาเหมือนกันนะดูวนที
ไม่เอา <laughs>
แต่น่าจะเสียวอยู่นะ
เสียวอะไรเธอ ญี่ปุ่นเธอก็ขึ้นมาแล้ว เดิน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  JJ Journey ที่
ซานฟรานซิสโก
Pier 39
อ้าวเออเดี๋ยวนี้นะก็ซานฟรานซิสโกไง
ที่จำก็คือหัวกระจุยกระจายเหมือนเดิม เปลี่ยนไปไหมก็นิดนึงแต่เรามาอีกทางหนึ่งตอนปีที่แล้วตอน2
ฮะ
ปีที่แล้วเราหนูมาอีกทางหนึ่งไม่2 ปีป่าวะ3ตั้งแต่แต่งงานก่อนแต่งงานอะ
ต้องมาทุกปีอะเธอ
ไม่มาก่อนแต่งงานไม่ได้มา
ก็ก่อนแต่งก็คือตั้งแต่ก่อนแต่งงานก็มา3
ไม่ใช่
ปีเลยติดติด
ไม่ได้3 ปี2 ปีเว้นหนึ่ง
3 ปีนี่ปีที่สามไง ไม่มีเว้น
โน24เรา24เราเตรียมแต่งงาน
ก็แต่งงานเสร็จก็มา
แต่ 24 เรามาแต่เรา23เรามาหนูมา23หรือมา 22 23ใช่ก็อันนี้เราไม่ได้มา
ไป 23
ตั้งแต่ปี23นะ ไปเดินเล่นกัน
แล้วก็อควาเรียมนี้ก็ไม่เคยเข้าเลย
<laughs> เขาแบบว่ามาไหมมาไหม ตอนนี้ก็อารมณ์คล้ายๆของเดิมนะคะ แต่วันนี้คนจะเยอะมากกว่าเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์เนาะ ก็ท่องเที่ยวนะท่องเที่ยวก็เยอะแบบเหมือนเราอะไรเงี้ย ก็มาท่องเที่ยวแล้วเขาก็กินขนมอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยกันเยอะมากเลย ก็ลักษณะคล้ายๆเดิม แต่มันจะมีแถบที่คนเยอะขึ้น เอ้ย ร้านเปลี่ยนไปก็มีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่หนาวเท่าเดิมเพราะว่าคนมันเยอะเปล่าวะ แต่ตอนหรือว่าวันนั้นหนูใส่กระโปรงสั้นมั้ง
ก็เย็นก็เย็นอยู่นะ ก็เย็นอยู่นะตอนเนี้ย
อืม
ลมตีพับพับพับ
ว้ายกลัวแว่นตก โอเค เดี๋ยวขอเดินเล่นก่อนนะ มาแล้วทุกคน ตอนนี้เสียงลมมันอาจจะเยอะมากเลยนะคะ ขอโทษด้วย
ใช่
เพราะลมมันแรงเหมือนทุกปีเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็คือที่เราเห็นข้างหน้าก็คือวิวนี้ เดี๋ยวให้ทุกคนดู เฮ้ยได้ยินแล้ว นี่ เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็คือเป็น อัลคาทราสนะ ไกลๆ แล้วก็ข้ามมาก็จะมี Golden Gate Bridge นะคะ แล้วอันนี้ก็วิวใหม่ที่เราเพิ่งเห็นก็คือมี
เหลือน้อยแล้วไม่กี่ตัว
อุ๋งน้องไปไหนอะน้องหนาวอ่ะ มีชิงช้าสวรรค์นะคะ แล้วก็ที่เขากำลังมุงกันอยู่คือเขาไปดูอุ๋งอุ๋งกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูอุ๋งอุ๋งกัน การดูอุ๋งอุ๋งเป็นไงบ้างคะ
ก็วันนี้น้อยนะน้อยน้อยกว่าปกติ
วันนี้น้อยวันนี้น้องอุ๋งทำงานน้อย ปกติคือเห็นแบบเต็มไปหมด แล้วก็กลิ่นคาวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าการสบายเหมือนกันนะชีวิตน้องอุ๋งน่ะ นอนเล่นแล้วก็อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ แล้วก็ เชิดเชิด เฮ้ยเขาสู้กันเหรอเขาสู้กันหรือเขากอดกันนะ ชีวิตเขาก็สบายดีมากเลยนะคะ ชีวิตเขาไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ
ขี่กันเลยเอา
เอา
ขี่หลังให้เอา
เอาทำอะไรกันน่ะหนังโป๊เหรอ อุ้ย อุ้ยเขาเป็นตัวเล็กไม่ใช่หรอเขาสู้กันหรือเปล่า และนก
เหมือนห่วงที่
ห่วงที่อะ แล้วเสียงดังอยู่ตัวเดียว เสียงดังอยู่ตัวเดียวตรงนั้นอะ
อ้าว
อ่ะ
ไม่ได้อัดเฉย
เอาเก็บเมื่อกี้ไม่ได้อัดค่ะ ก็คือเรากำลังจะทำอะไรคะ
เราจะขึ้นเขาเรียก Sky Star เป็นชิงช้าสวรรค์
ที่อยู่ริมอยู่ตรงริมทะเลริม
อยู่ริมทะเล
Pier 39 นะคะ เมื่อกี้ไม่ได้อัดก็คือรู้สึกว่าอันนี้ก็ตอนแรกเราเดินกะว่าจะไม่ขึ้น แต่ว่าก็คิดว่า
ไหนๆก็มาแล้ว
มาเจอแล้วแล้วก็มันเป็นที่อัปเดตใหม่
ของใหม่ด้วย
ก็เลยมาลองละกัน แล้วก็ราคาต่อใบคนละ
ราคาปกติคนละ19สำหรับผู้ใหญ่แล้วก็แต่ว่าถ้า เป็น ID
ก็
ของแคลิฟอร์เนียหรือซานฟรานได้ลด
ละ 15% ใช่
15% ก็ประมาณ2เหรียญ85 เซนต์
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวไปขึ้นแล้วนะคะ
นั่งกลางให้เลย
นี่ค่ะ คุณผู้ชายเขาแสดงความสุภาพบุรุษสุดๆโดยการบอกว่ากลัว
เมนสุด
ก็เลยให้เขานั่งหันหน้านะคะ เพราะว่าเขาไม่กล้านั่งหัน ไม่กล้านั่งหันฝั่งนี้นะคะ
มีที่จับ
ปิดประตูแล้ว บาย
ประตูปิดโคตรแรง
<laughs> มาแล้วจ้า
ไม่โหกระดกกระเดก
กระโดดกระเดะลมมันแรงไงหรือว่า
ไม่เขาปิดประตูแรงด้วยไง เนี่ยตู้นู้
มาแล้ว
นสามคนแบบเอี่ยวจุก
ชึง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 ไง ไปแล้ว
เออ
ซันฟันแบบใหม่แบบสับ
ก็โอเคนะ
ก็โอเคนะ อันนี้มันเป็นพื้นทึบนะทุกคน
ใช่
อุ้ยเธอดูดิข้างหลังหนู
โกลเด้นเกตข้างหลัง
ไม่นั่งข้างๆกันเหรอ
ไม่
ไม่รักหนูเหรอ
ตอนนี้ไม่ อย่าขยับเยอะมันกระดกกระเดกเห็นไหม
เอาไม่ได้อยากไปเยอะด้วย ถ่ายรูปก็ไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นไรงั้นฉันจับไว้
ดูดิกลัวจัด ถ่ายรูปก็ไม่ได้
อันนี้ช่วยอะไรไม่ได้นะช่วยเหลือตัวเอง
ต้องถือเองสองมือ เดี๋ยวดูกันดิ JJ Journey ที่
SAN FRAN Pier 39
กลัวความสูงเย้
เย้
นี่ทุกคนนี่
มีโกลเด้นเกตเต็มสะพานเลย
โกลเด้นเกตเห็นไกลๆ แล้วก็อีกวิวหนึ่งนะ ก็จะเป็นวิวเมือง เมืองเขาก็จะแบบตะปุ่มตะป่ำไปหมด แล้วก็มีคุณผู้ชายที่กลัวอยู่ แต่ก็อยากขึ้น
ประสบการณ์ชีวิต
ว้าว นี่ประตูวิวของเธอสวย เรียบร้อย happy เนี่ยกินถ้าซื้อไอ้เหล้าก็คือกินยังไม่ทันครึ่งแก้วไปแล้วหมดแล้ว โอเค จบ จบยัง
จบแล้วมั้งอ๋อได้อีกรอบ
จบแล้วเราออกฝั่งนี้
ยังไปอีกรอบ
ไปก่อน
นี่ไงไม่หยุด
ไปอีกรอบค่ะ
ไปอีกรอบค่ะเสียวอีกรอบกันนะคะ
เสียวอีกรอบค่ะโอ้ยไม่เห็นเสียวเลยโอ้ยอันนี้สวยอะเธอดูแบบเท่มากเลยอะว้าว เดินผ่านร้านที่เราเคยมากินเนาะ เป็น clam chowder แล้วก็มี dough ใช่ปะ
ซาวโด
sourdough เขาก็ทำเป็นรูป
จระเข้
สัตว์ต่างๆ มีเต่า มีจระเข้อะไรอย่างงี้ ก็คิดถึงเหมือนกันแต่จะกินไหม
อ้าวกินไอติม
คนเยอะด้วยนะ อย่าเลย เดี๋ยวเราเก็บท้องมากินไอติมดีกว่า แล้วเราก็มาถึงจุดที่มาดูก็รู้ว่าเป็นซานฟรานนั่นก็คือ Terminal 21
ใช่เราอยู่ทองหล่อ
<laughs>
หรือพระรามสามนั่นเอง
หรือพัทยา ซานฟราน
เฮ้ยเจ้าแมนว่า
Fisherman Wharf
เราข้ามฝั่งนี้ก็ได้นะแล้วก็เดิน
ไม่อ๋อ โอเค ไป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 แล้วผ่าน Fisherman Wharf ผ่าน Fisherman Wharf แบบข้ามถนนออกไป
ฮะ
นี่เราเห็นวิว Fisherman Wharf เนี่ย มาแค่นี้แหละ พอละ เป็นไงบ้างคะสำหรับการนั่งชิงช้า
ทัศนศึกษา
การนั่งชิงช้า
อ๋อก็สวยดีหลายรอบดีคุ้มราคาแต่ว่าเสียว
แหมแล้วไม่กลัวไม่ เสียวเหรอ เสียวเสียวไม่จริงๆมันไม่ได้เสียวนะทุกคนแต่ว่าพี่จ๋ายคือแค่ขยับมือก็โดนดุแล้วอะแบบว่าบอกว่าถ้าขยับมือก็คือ หมายถึงว่าทำให้มันกระเทือนได้ ก็จะให้นั่งนิ่งๆก็แบบนั่งนิ่งๆห้ามทำอะไรเลยอุ้ยอยากนั่งรถเนี้ย
ฮะ
อยากนั่งรถเนี้ย
วน
นั่นน่ะ โอเคเดี๋ยวเรา
ต้องมาเช่าตรงเนี้ยมั้งแต่ไม่รู้มันไปไหนได้บ้าง
เดินไป ที่ Ghirardelli นะคะ เป็น เหมือนร้านช็อกโกแลตเนาะ
ใช่กิราเดลี่ดังทั่วโลก
ใช่ที่เคยพามาแล้ว โอเค ปิ้งมาอีกแล้ว เมื่อกี้เราแวะดูของที่ระลึกก็คือเราซื้อแก้วหนูได้จำได้แก้วกาแฟมานะคะ ส่วนคุณเขาได้ที่รองแก้วนะคะ แล้วก็เรากำลังที่เดินเดินอยู่คือเราเหนื่อยแล้ว แต่ว่าเราเดินเขาหลอกมา Ghirardelli ที่เขาบอกว่าแป๊บเดียว ก็เหนื่อยอยู่ นะคะ
นิดเดียว
นิดเดียว ถ้าเธอหลอกแม่ฉันแบบนี้แม่ฉันโกรธแน่นอน นี่มันก็จะเป็นเหมือนเมืองเลยนะ
เนี่ยเขาเรียกกิราเดลี่สแควร์
Ghirardelli Square
นี่ฮะถึงแล้ว ก็ดา
ทาดา นี
ดูไบช็อกโกแลตซันเดย์
่ โดนแน่คุณ แต่เราจะกินธรรมดา เดี๋ยวขอไปเลือกก่อนนะว่ากินอะไรดี มาแล้ว นี่วันนี้เรากินอะไรอยู่คะ
ไอติม
ไอติม Ghirardelli นะ อันนี้เป็นดูไบช็อกโกแลต
ไบซันเดย์
ดูไบช็อกโกแลต นี่นะที่เขาชอบ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น banana split เนาะ โอเคไปลุยแล้วหิว
ใช่ โกลเด้นเกตบานาน่า
ละลายละลายละลาย ไปไปไป ปิ้งเรา
กำลังต่อแถว
ใช่ กินไอติมเสร็จแล้ว
ขึ้นรถราง
รถรางที่นี่ที่เขาอยู่มา
12 ปีไม่เคยนั่งเลย
12 ปีไม่เคยนั่ง อันนี้พาเมียมานั่งครั้งแรกด้วยกัน
อืม
ค่ะ ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ถ่ายรูปตอนที่เขา turn หมุนรางเปลี่ยนรางให้ดูแล้วเดี๋ยว insert ให้ดูนะคะ แล้วก็
เดี๋ยวอาจจะมี insert ตอนท้าย
ใช่ ก็เดี๋ยวรอขึ้น อันนี้มันรอนะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วปะ
น่าจะเออประมาณ
ไม่รู้เออ แล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวน่าจะอีกไม่กี่รอบก็น่าจะได้แหละ โอเค นี่นะคะคือการหมุนหมุนเหมือนของรถรางเปลี่ยนเลน เรียบร้อย เปลี่ยนไปอีกเลนหนึ่งแล้ว อันนี้อยู่ในรถแล้วนะคะ เสียงดังนิดนึงใช่
อยู่บนรถแล้ว
ก็ได้นั่งข้างในนะ เพราะว่าข้างนอกไม่น่าทัน
เออ
ไม่ทันอยู่แล้ว แล้วก็
หนาวด้วย
เราต้องตัดสินใจละก็เลยเออตรงนี้แหละ กำลังรอรถออกอีกนานเลย รถเข็นกว่าจะได้นั่งกว่าจะได้ออก นี่อันนี้เห็นมากับป้ายข้างในข้างตรงป้ายด้วยนะได้ถ่ายกับป้าย รอรถรอรถ เอียงไปเลยนะเอียงเอียงไปเลยนะ นิ่ง ลงมาแล้วค่ะ
ใช
ตอนนี้อยู่ที่ยูเนียนสแควร์นะคะ
่ รถกำลังถอยไปแล้วรถขาว
ใช่ bye bye ไปแล้ว แบบเขา service ดีมากเลยเนาะเขาแบบเหมือนระวังคนแล้วก็ตามใจเยอะมากเลย
อืม
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับโรงแรมแล้ว รีบไปรีบเก็บเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าคนมอง
ใช่ นะ
โอเค
เออ
bye bye
ไป